กระเทยมันจะพูดอะไรขึ้นมาก็ได้ แล้วก็ให้เข้าใจกันไปเอง อย่างตัวฉันเองอ่ะอาจจะไม่ได้พูดนำเทรนเรื่องการแบบคำศัพท์ขึ้นมาหรอกแต่เราก็จะในกลุ่มเพื่อนมันจะเป็นอย่างนี้กันอยู่แล้วทุก ๆ กลุ่ม อยู่ก็พูดแบบ แต่งอีดอมาก
แต่งอีดอ <laughs> คืออะไรวะ
get ปะ
ไม่ get
ไม่ get นี่ก็ไม่ get
แต่ว่าความรู้สึก
แต่พูด
คือน่าจะดีใช่ไหมแต่งอีดอเลิศ
มันดี
จริงเหรอ
อีนี่มัวมาก คืออ่ะเนี่ย จุดกำเนิดมันก็ไม่มีที่มาอยู่แล้ว
เออ
คือแต่งอีดอเกิดจากอะไร เกิดจากที่อีฉันเนี่ย ไปซื้อรองพื้น
เออ
ของอีฟแซง
เออ
แล้วมันมีรองพื้นที่ชื่อว่าแต่งอีดอเป็นรุ่น ในตำนาน เป็นรุ่นแบบรุ่นรถรุ่นดี แต่นั้นอะไรดีๆแต่งอีดอมา
อ๋อโอเค
คือต้องบอกว่าคำศัพท์อะโดยเฉพาะคำศัพท์เกย์อะหรือ
อืม เออ
LGBTQ กระเทยเนี่ยผุดทุกวัน
อืม เออเออ
ทุกวันจริง ๆ
<laughs>
อยากจะพูดอะไรก็พูดเนื้อออกไหมล่ะอยากจะพูดอะไรก็พูด ดังนั้นน่ะมันจึงไม่ได้มีแบบว่า อุ๊ย วันนี้ช่วงนี้คำศัพท์นี้ฮิต no แต่มันก็จะมีแบบอาจที่ใช้กันอยู่เรื่อยๆ บ่อยๆละกัน
แต่เมืองนอกไม่มีภาษาอังกฤษมีไหมคำศัพท์กระเทยไม่มีมีเหรอ
มีก็จะเป็นพวก drag ที่เขาจะพูดกัน
อ๋อแดรกเขาจะพูดกัน
นี่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ แล้วใครเข้าใจรู้ไหมผัวกู
<laughs>
ผัวกูเข้าใจหมดเลยเพราะชอบดูRuPaul Drag Race มากอะไรอย่างงี้เออ
อ๋อ โอเค